ยังไม่เจ็บนะหนูคันเฉยๆเนาะ
ได้จ้ะ
แน่น
แต่มันไม่เจ็บนะ
แน่น แน่นเอาหนักเอาเล็บออกให้เฉยดูดิดูดิมันแน่น แน่นมากเลยหนู แต่คันไหม
อืม ไม่คัน
ดูดิ ดู ดู ของที่มันอยู่แบบไอ้นี่นะ บอกแล้วเนาะ
จ้ะ
มันอึดอัดเนาะ ถ้าไม่ได้ตัดออกมันอึดอัดใช่ไหมหนู
มันเหมือนมันรำคาญอ่ะ ดีที่มันไม่เจ็บ
แต่รอบนี้ดูทรงเล็บแบบแข็งแรงมาก เอาแบบดูเพลินบ้าง <laughs> เอาแบบดูเพลินบ้างเจอแต่แบบเยอะๆใช่ไหม <laughs> เอาแบบดูเพลินบ้างไง หนังดูเพลินๆไปเนาะ จะได้ไม่เบื่อ ลุ้นลุ้นจนตัวโก่งแต่ละคลิปแต่ละคลิป <laughs> โอเคแล้วนะหนู ดูดิคันไหม
ไม่
เขี่ยอย่างนี้คันไหม
ไม่นะดูรอบนี้ไม่คันไม่อะไรเลย
เออ ดูเพลินชิวๆบ้าง ดูดิ เอาแบบดูเพลินๆไปก็ได้
อืม รอบนี้แปดไม่คันไม่อะไรเลย
<laughs> ไม่คันไม่อะไร แต่รอยเขาเล่นหนังซะแบบไอ้นี่เลย
มันโผล่ขึ้นมาหนูก็เลยดึง
ดึงเลยใช่ไหม
แต่ดีไม่เลือด
อือหือ เล็บ ดูดิพอปล่อยแล้วแบบมันโบเลยอ่ะ <laughs> เนาะ พอปล่อยแล้วโบเลย
อืม
ตัดเล็บออกแล้ว เนี่ยข้างนี้มันงุ้มนะมันม้วนนะ ดูดิดูดิครีมไม่ลง ดูฟัง ดูหนัง ดูหนัง เออมันไปม้วนอยู่ยังไงอะหนู ดูดิ ดิ
มันไม่เจ็บ
เออแต่มันไม่เจ็บไม่คันด้วยใช่ไหม
ใช่
แต่พอตัดออกมาดูดิ โบเลยค่ะเนี้ย โบเลย หนังแข็งเป๊ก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  ลองแล้วนั่นเนาะดูดิโบเลยเห็นไหม โอเค